เบาบ้างดีกว่าคุณ
เรื่องที่สองเป็นเรื่องคู่จิ้นนะคะ อย่างคุณบอยคุณมากกี้ที่หลายคนพยายามแบบโอ้อยากให้คู่นี้จิ้นกันเหลือเกิน
ฮะ
แต่ว่าล่าสุดก็มีคนตาดีแอบเห็นคุณมากกี้เนี่ยไปเดินกับหนุ่มรอยสัก ก่อนหน้านี้ไปถามคุณบอยแล้ว คุณบอยก็ไม่รู้เป็นเพื่อนกันมั้งอะไรยังไงนะคะหึงหรือเปล่าก็ตอบประมาณว่าไม่หึงอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้คุณมากกี้ตัดสินใจดูดีๆ แต่ปรากฏว่าล่าสุดหนุ่มตีผู้นั้นหลายคนพุ่งเป้าไปที่คุณป๊อกภัสสรกรแห่งตระกูลจิราธิวัฒน์คนนี้ค่ะวิมีรอยสักด้วย นี่ไง
อุ้ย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 ทำไมมีข้างเดียวอ่ะ
เจอคุณบอยอีกครั้งนึงต้องไปถาม หึงหรือเปล่าบอย พูดสิพูด
ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวครับผม แต่ว่าก็ รู้ว่าเขารู้จักกับมากกี้แค่นั้นเองคือว่ารู้ว่าเขาเป็นเพื่อนมากกี้แค่นั้นเองครับ แต่ว่าไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรขนาดนั้น
เขาจีบพี่กี้ไหมครับตกลง
ผมว่านี้ผมไม่แน่ใจต้องถามกี้นะครับ เพราะว่าเขาก็รู้จักกันมานานแล้วเหมือนกันนะฮะ
จริงๆบางครั้งที่เราตอบไปว่าแบบอยากให้เจอคนดีๆเขาก็เลยเอาไปตีความว่าแบบเหน็บเขาหรือเปล่าเหน็บคนนี้หรือเปล่า
อ๋อไม่คือไม่ว่าจะเป็นใครอะครับ คือมากกี้นะถือเป็นน้องที่ผมรักมากที่สุดคนหนึ่งเป็นน้องที่ผมสนิทถ้าเขาจะไปเจอใคร หรือว่าไม่ว่าจะมีเพื่อนหรือมีแฟนหรือใครก็ตามเนี่ยก็อยากให้เขาได้เจอคนดีๆอยู่แล้วนะฮะคือไม่ได้ว่าไปเหน็บถึงใครอะไรแน่นอน
จริงๆเขามีมาปรึกษาไหมคะว่าผ่านไหมคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ยังเพราะ ผมก็ไม่รู้ว่าสถานะเขาอะไรยังไงแต่เขาก็ไม่ได้มีตอนนี้ผมไม่รู้ว่าสถานะจริงๆเขาคืออยู่ในสถานะอะไรแต่ว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าถ้ามันเป็นข่าวดีก็เป็นสิ่งที่ดีครับผม
ไม่ได้หึงไม่ได้อะไรเนาะ
ไม่คือถ้าเกิดว่า ถ้ามากกี้เขามีเพื่อนที่ดีเราดีใจด้วย
หลังจากนี้จะมีกลับไปถามเขาไหมว่าใช่หรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวคงไปถามนิดนึง
ไม่ร้องไม่ร้องบอยไม่ร้อง
บอยปกรณ์เหรอ
บอยพิษณุอ่ะ
<laughs> คือจะบอกท่านผู้ชมกรณีนี้เหมือนผมมาก
คือแบบความใกล้ชิดแบบคู่จิ้น
เคสกรณีนี้นะ คือเหมือนเป็นคู่จิ้นกันมาอะไรอย่างนี้แล้วก็วันหนึ่งผู้หญิงเขาก็ อาจจะแบบไปมีคนใหม่มีรอยสักด้วยแล้วถามว่า
มันเจ็บมา
เราก็รู้สึกเจ็บไง
เราเจ็บคือไงเรารักเขาเราอยากจะได้เขาเป็นแฟนเหรอ
เจ็บคือ ไม่เราก็ไม่อยากเป็นแฟนเขาแล้วก็ไม่อยากให้เขาได้ใคร
ค่ะ นี่
นี่อ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไร
เพราะว่า
เพราะว่า
เป็นคน คนหนึ่งไงคะค่ะ
ครับผมคือเราก็ไม่อยากให้เขาแบบไปทำลายคนอื่นเขา นะฮะอ่ะ